ส่วนที่อุบลราชธานีค่ะก็ได้ทยอยเดินทางกลับบ้านเช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็มีทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ลงพื้นที่ที่อุบลราชธานีนะคะมาเยี่ยมมาให้กำลังใจพร้อมกับส่งพี่น้องประชาชนได้กลับบ้านกลับภูมิลำเนาค่ะ โดยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะก็ลงพื้นที่มาที่อุบลราชธานีมาให้กำลังใจและก็มอบสิ่งของให้กับประชาชนที่ศูนย์พักพิงกลุ่มเปราะบางแล้วก็ส่งประชาชนจากศูนย์พักพิงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับภูมิลำเนาโดยมีนายสมศักดิ์ไตรศักดิ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตตรวจราชการที่ 14 กำกับการบริหารราชการของจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายภพภูสมปองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าหน้าที่ก็ให้การต้อนรับค่ะโดยจุดแรกที่เดินทางมาถึงก็ได้ให้กำลังใจผู้อพยพในกลุ่มเปราะบางซึ่งก็อาศัยอยู่ในศูนย์ของโรงเรียนเดชอุดมซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ที่อพยพที่เป็นกลุ่มเปราะบางจำนวน 20 คนบางส่วนก็เตรียมที่จะเดินทางกลับในวันนี้สำหรับประชาชนที่เดินทางกลับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงส่วนกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและก็เด็กยังคงอยู่ในศูนย์พักพิงเพราะว่ามีทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะได้เดินทางต่อมาที่ที่ว่าการอำเภอเดชอุดมค่ะเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่อพยพมาจากอำเภอน้ำยืนพร้อมกับมอบ ถุงยังชีพต่างๆแล้วก็กล่าวให้กำลังใจนะคะฝากมาให้กำลังใจในการดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งได้พูดคุยกับทางนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดชรบแล้วก็กล่าวว่ารัฐบาลขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติมีความปลอดภัยรัฐบาลก็จะมีการประกาศให้ประชาชนกลับบ้านได้พร้อมมอบหมายให้ทางจังหวัดจัดหารถนำส่งประชาชนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายนั่นเองซึ่งทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีหรือตัวย่อก็คือปภ.นี่แหละค่ะก็มีการจัดเตรียมรถเพื่ออพยพกลับบ้านจำนวนทั้งหมด 7 คันนะคะเป็นกลุ่มอพยพกลุ่มสุดท้ายที่เตรียมตัวกลับบ้านเข้าบ้านเรือนของตนซึ่งส่วนใหญ่ค่ะก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลโดมประดิษฐ์ตำบลโพนทองอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละค่ะอย่างไรก็ตามท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยังบอกอีกว่าเมื่อพี่น้องประชาชนกลับภูมิลำเนาแล้วก็ขอให้ผู้นำชุมชนฝ่ายปกครองติดตามความเป็นอยู่ของประชาชนหากขาดเหลืออะไรแจ้งภาครัฐเข้ามาได้เลยก็พร้อมเข้าไปช่วยเหลือเพื่อให้ประชาชนนั้นมีความอุ่นใจค่ะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะก็ได้ร่วมประชุมติดตามรายงานสถานการณ์ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลนะคะซึ่งก็มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 4 จังหวัดโดยหลังจากนี้รัฐบาลก็จะมีการพิจารณาประกาศพื้นที่ปลอดภัย อย่างเป็นทางการเพื่อให้ประชาชนเดินทางกลับเข้าพื้นที่ ซึ่งก็จะเป็นการส่งพี่น้องประชาชนกลับพื้นที่ต่อไปนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะ ท่านก็ลงพื้นที่ไปร่วมไปคุยจริงๆ ก็คือไปดูเลยว่ายังขาดเหลืออะไรหรือเปล่าอะไรที่ภาครัฐจะช่วยได้นะคะ
ค่ะ
เยี่ยมถึงเตียงกันเลยทีเดียวค่ะ